ครับสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับใน Glover นะผมวันนี้มาแคสเกม Minecraft ในตอนที่ว่าเอาตัวให้รอดนะครับผม <laughs> กูหาผมมาดูว่า ไข่หกฟองเนี่ยมันจะมีสักตัวมันที่ได้นะที่ผมเปิดได้16ฟอง16ฟองนี่มา2ตัวนะ ฟองที่2ฟองที่3นะ ฟองที่4ฟองที่5นะ ดีกว่า16ฟองอีก นะ แน่ ตัวนี้ ร้อยแม่งโตแล้วแค่ค่ะ หลังจากที่ผมไปไม่เล่นนานเนี่ยครับผมไม่เล่นนานสิ ผมก็ได้ทำไปการโหลด texture pack มาครับ โหลด texture pack มา แป๊บนึงครับ กลัวไก่ออก ผมไม่ทำ โหลด texture pack 1.4.1.4.7 มานะครับ วางเอาไว้ลืมอะนะ วางอันวางอย่างนี้มันจะประหยัดกว่าเยอะ เอานี่ทิ้ง จะมืดอีกแล้วกูยังไม่ทันหาของแค่เลยนะ ก็ลงไม่สัตว์ ไป สงสารวะ ไปเลยไปไป โอ้ย ก็ทำการตัดไม้ ที่เห็นนี่ไม้นะผมไม้นะ ไม่ใช่อะไรนะไม้นะ แป๊บนึงครับ ขอเวลาหนึ่ง3บล็อก ไก่แม่งชอบขันวะ ขอนหาพ่อเหรอ รำคาญสัตว์ เฮ้ยไม่ครับไม่เหมือน ทอเรียเหมือนโดนสตาร์บ้างไงเนาะ ที่ว่าถือโคมไฟอะไรเงี้ยมันจะสว่างอ่ะ ใช่ไหม ผมว่ามันน่าจะมีกันมั้ง ขนาดนี้อัปเดตเวอร์ชันใหม่สุดยังไม่มีเลย เห็นไหม แทนที่มันจะสว่างแม่งก็ไม่สว่าง เงาขนไก่ขนหมอยออกไปเออ โอ้ยโซ่โม ตึ๊บ ช่องวะ เฮ้ย แล้วกูจะวางน้ำอ่างเปาทำไม ครับผมวันนี้ก็เป็นวันตรุษจีนครับผม ผมก็ไปตรุษจีนนะผมก็เป็นคนจีนเหมือนกัน ผมไปทำตรุษจีนมา <coughs> ผมพูดเสียงดังเลยครับ ไม่เจ้าปากไม่แตกแม่งไปเลย เฮ้ยเสียงวะ ไก่คนจับคาแม่ง เดี๋ยวไปจับแดกแม่ง ตัวไหนขัน มึงขันน้องมึงขัน เข้าไป มึงออกมาตัวได้ไง มึงใส่ 1.47 นี่แม่งบั๊กเยอะอะ บั๊กเยอะมาก ตอนนี้ก็เป็นตอนเช้านะครับ 6 โมง ไอ้เหี้ยส้นตีน เห็นไหมครับ ใครเห็นกับผมบ้างครับไอ้ แม่งเสียวว่ะ มึงอะไปไกลกูเลย คอนท็อปพ่อเหรอ สัตว์ แตกเปล่า แดงนี้เปล่า เอามอง อยากได้ปะ มองหาพ่อเหรอ สัตว์พอละอีแบบ เปลืองไข่กูหมด พอดีเพื่อนกู ไปเฝ้าบ้านนะครับผม ของก็เยอะละ ผมมาต้องทำอะไรสักอย่างแล้วใช่ไหม อย่างงี้มันอยู่ไม่ได้ ถ้าผมไม่ทำอันนี้นะครับ ของเยอะมาก ต้องนำหีบส่วนตัวครับ ตึ๊บ เราได้หีบมาที่เรียบร้อยนะครับผม ผมยังไม่รู้แล้วว่าหีบอันเนี้ย หีบเวอร์ชันเนี้ยเป็นไง เป็นสีแดงสวยมาก ชึบ เอานี่เก็บ เก็บ เก็บ นี่อะไร ดิน ตึ๊บ ก็เผื่อเวลาเราตายอะไรเงี้ยได้ของเก็บไว้นี่ <coughs> จะได้ไม่ต้องเสียดายของครับ เพราะไงก็ไม่ค่อยได้ใช้ ด้วย ไอ้สัตว์ จะเอา กูจะเอา โถผ่านมาเยอะละ โอ้ไข่ ไม่เกิดเจริญพร โอ้ย นั่นไง มาอะไรกันเยอะแยะ ไม่เผาอ่ะ เฮ้ย เกิดอาการบั๊กครับ อ๋อมันเผาแล้ว โอ้ย กูก็งงงาน วันนี้ ทำไมลืมละ อย่างงี้ปะ ทำไมว่า ผมจำได้ว่ามันแค่นี้นะ ทำไงวะ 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 อ่ะ ก็ไม่ได้ ช่างแม่ง ยังไงกูว่าอาหารกูไม่เยอะ นอน โตแล้วครับ โอ้ย ผมว่าผมจะเริ่มลงดันดีกว่าเนาะ เอ๊ะ ไม่รู้ว่าผมเพราะผมลงดันดีกว่า <laughs> ถ้าไม่ลงดันก็ไม่รู้ละยังไงอะ ไม่ลงดันนะตรงเนี้ยตรงบ้านเราเลยเนี่ย ผมชอบคนตรงบ้านนะมากกว่าครับ มันได้อรรถรสมากกว่าผม เอาไม้มา นี่นะไม้ครับ นี่ไม้นะ จึ๊บ เอาไปเลยนี่ จึ๊บ แล้วขุดก็ขุดนี่ ใช่วะ เอา เออใช่ละ เฮ้ยเย็ด มาถึงก็เจอนี่เหรอ เช้าแล้ว ได้ยินเสียง skeleton อย่างเงี้ยผม ใช่แน่เบย ไม่ใช่แค่เช้า ข้างบนครับ ในบ้าน ที่ตอนกำลังหัดเสียงที่บ้านผมก็เช้าเหมือนกันนะผม โอ้ ถ่านหินเยอะ <coughs> เราก็ต้องเก็บมา ถ้าไม่เก็บมา อ๋อ ตุนไว้เยอะครับ ไม่ใช่เห็นแล้วละเลยนะผม ละเลยก็ไม่ดีนะครับ แต่บางทีเราก็ต้องอุดไปมั่ง แต่มันก็เยอะเกินไปแล้ว กูเก็บขุดเหมือนกันนะเว้ย แต่มาก็เยอะๆก็ดี อ๋อ ตันทางวิก เอามาเยอะผม <coughs> นี่ปากที่5แล้วเนาะ ต่อไปผมก็จะไปแคสฮอนละ อันนี้น่าจะอยู่ที่ น่าประมาณสัก กด E4 อ่ะ กี่ปาร์คดีนะ ผมไม่รู้ผมมีทำกี่ปาร์คเนี่ยครับ แล้วแต่ความชอบผม แล้วแต่ผมจะเบื่อไม่เบื่อดีกว่า แล้วกูขึ้นยังไง เฮ้ยกูมาไงวะ อ๋อ ไอ้สัส นี่อะไรอ่ะ เฮ้ยนี่หินเหรอ เฮ้ย มันแปลกตามากเลยครับ ผมไม่รู้นะว่านี่เป็นหิน ขนาพ่อง <coughs> โอ้แล้วก็มีแต่หน้าที่ขุดเนี่ยครับ เพื่อไปตามหาฟันนะผม <laughs> โอ้ยลงไป อ้าว ขุด3บล็อกนะครับ เพื่อการกระโดดและขึ้นเลย โดยสวัสดิภาพ ถ้าท่านผู้ชมได้ยินเสียงซอมบี้บอกผมเลยนะผม นั่นไงไอสัตว์กูแค่พูดแม่งมาเลย <laughs> ไม่น่าเชื่อเลยครับผม โห กูพูดมาปั๊บเลย แปลกไหมครับผม ไอสัตว์ เร็วเหลือเกิน เฮ้ย งอกไข่เหรอ ได้ thank you very much อะไรอ่ะ อ๋อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เทคแพ็กนี้ก็สวยนะผม สวยดีจ้ะ ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อได้นะครับผม เดี๋ยวจะส่งลิงก์ให้ครับผม หรือไปหาเองก็ได้ครับ ไม่ว่า ก็แค่เขียนไปว่า เทคแพ็ก Minecraft 1.4 เอ๊ะ 1.4.7 นะผม ก็เดี๋ยวเราก็จะเจอครับที่จะแพ็คอย่างนี้สวยๆอย่างนี้ครับผม อุ้ย อุ้ย เยดู เฮ้ย ไผ่พงศธรกู เอ้ยอะ no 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 เฮ้ยอะไรมึงเนี่ย แดกไม่เกรงใจใครครับผม นี่คือการแดกอย่างมีมารยาท ผมจำได้ผมมีนั่นอยู่นะ กระดูกอะ ไม่เอามามั้ง ถอนหมด เหี้ย ส่งตีกันได้ไหมครับ พาร์ทที่3มาผม ระเบิดตู้เมงโก้คันอยู่ตรงนี้ ตายห่ามังโก้คันเลยครับ ตายไหนมั่วละไอ้เหี้ยนี่ โอ้ย ผมก็มานั่งอัพโหลดคลิปทั้งคืนทั้งวันทั้งวีทั้งวันนะ ได้ไหมปลูกไม่ได้ โอ้ยโอ้ย โอ้ย เสือปลูกได้ อ่ะ มีอะไรปลูกให้หมดครับ เพื่อจะได้ไม่เป็นภาระลูกหลาน เกะกะ ครับปลูกให้หมด <coughs> เก็บไปก็เกะกะผม อันนี้มันใช้น้อยด้วย เอาไปทำเค้กทำอะไรหลายอย่างลืมไปละ ไม่ลืมจำไม่ได้ไม่เคยทำเลยซ้ำ ปกติผมไม่ทำเป็นแค่ชุดให้ดูมา เค้กก็ไม่ค่อยทำมันหรอก มีเนื้อฆ่าสัตว์ก็ได้ฮะเนี่ยใช่ไหม เดี๋ยว part ก่อนก็ไม่ทำอะไร part นี้ก็ไม่ทำอะไร ก็ทำบ้านชั้นที่2เลยมั้ยเนี่ย บุกดันแม่งเลยอะผม มันอยู่ไม่ได้แล้วผม มันอดตื่นเต้นไม่ไหวครับผม ทำดาบครับผม พร้อมที่จะบวกกันแล้วนะผม <coughs> ทำไฟไว้เยอะครับ ตึ๊บ9 อัน ไป พร้อมที่จะบวกกันแล้ว ท่านผู้ชมได้ยินด้านไหนครับ โอ้โห โอ้โห ยังไงมันก็ไม่กล้าครับผม มันลุกสู้ครับผม ไม่ไหวแล้วครับ เอาเสียงออกก่อน <laughs> อันนึงครับผม ปิดเสียง ก็ปิดแล้วนี่ทำไมเสียงมันขึ้นมา เสียงมันเริ่มไกลทุกทีครับ ไหนครับ ได้ยินแถวนี้ครับ อ๋อครับ ทนไม่ไหวแล้วนะ ตรงไหนวะเนี่ย แม่งน่ากลัวว่ะ ตรงนู้นก็ได้ยิน ตรงนี้ก็ได้ยิน โอ้ย กำเบย นี่ครับ อะไรวะ